เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปลาซาบะย่างต้มโคล้งนะคะ ต้มโคล้งสูตรตามใจฉันค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำแกงกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มปลาซาบะนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปย่างไฟกันก่อนค่ะ วันนี้ปิ๊กจะกินปลาย่างต้มนะคะ กระเทียมและหัวหอมค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างไฟด้วยนะคะ พี่จะเอาไปย่างพร้อมกับปลาซาบะนะคะ ค่ะ เรามาเก็บใบกระเพราไปใส่ต้มโคล้งกันนะคะ ต้มปลาซาบะกันนะคะ มันเป็นมิ้นท์ค่ะ มิ้นท์แต่กลิ่นกระเพรานะคะ ปิ๊กจะใช้ตัวนี้แหละนะ แค่นี้พอค่ะ กลิ่นเขาแรงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาสูงมากเลยค่ะ งามมากเลย เสร็จแล้วเราก็มาเก็บใบผักชีกันค่ะ พริกหวานไม่หวานนิดเดียวนะคะ เขาออกแล้วที่ที่รอบใหม่ยังไม่ออกนะคะ อันนี้ นี่ค่ะพริก ตอนนี้เราจะมาเก็บผักติ้วนะคะ โอแซลนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ เราจะเอาแต่ใบอ่อนๆค่ะ หอยชอบกินมากเลยค่ะ ผักอันนี้ เขาจะรสชาติเหมือนใบมะขามนะคะ แค่นี้พอแล้วค่ะ ต้นหอมค่ะ เดี๋ยวปิ๊กจะตัดเอาต้นหอมนี้ไปใส่นะคะ ต้นหอมใหญ่ๆอวบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ต้มกันค่ะ ต้นเดียวพอค่ะ แล้วเราก็เหลือตอไว้ เดี๋ยวเขาก็ออกมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปลาย่างของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปลาซาบะย่างของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ วัตถุดิบของเราทั้งหมดนะคะ ปลาซาบะย่างค่ะ ข่านะคะ อันนี้เป็นข่าแห้งนะคะ ถ้าเรามีข่าสดก็ใช้ข่าสดเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียมย่างสุกแล้วนะคะ แล้วก็พริกใส่หอม พริกก็ใส่หอมกับกระเทียมสดด้วย แล้วพริกก็มีกระเทียมโทนที่ปลูก ปลูกนะคะ มีกระเทียมโทนด้วยค่ะ กระเทียมโทนจากสวนค่ะ พริก ใส่ตามชอบนะคะ ทั้งพริกสดพริกแห้ง แล้วก็พริกค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมกระเทียมย่าง หัวหอมสด กระเทียมสด พริกสด พริกเขียว แล้วก็พริก พริกแห้งย่างไฟแล้ว ปลาย่าง ผักเราจะใช้ผักติ้วฝรั่งแทนใบมะขามอ่อนนะคะ เก็บมาจากในสวนค่ะ แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมนี่ก็จากในสวนนะคะ ต้นใหญ่งามอวบมากเลยค่ะ ผักต้นหอมผักชี ใบกระเพราค่ะ ขึ้นช่ายด้วยค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่นะ ปิ๊กไม่มีสูตรตายตัวค่ะ บางวันก็ใส่ บางวันก็ไม่ใส่แล้วแต่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ หัวน้ำซุป ไม่ใช้ซุปก้อนแล้วก็ไม่ใช้น้ำสต๊อกนะคะ ใส่หัวหอมลงไปเพื่อเพิ่มความหวานค่ะ หัวหอมสดนะคะ กระเทียมโทนค่ะ ใส่ทั้งกระเทียมสดแล้วก็กระเทียมย่างนะคะ ค่ะ พริกใช้แทนใบกระเพราค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นมิ้นท์นะคะ มิ้นท์กระเพราค่ะ กลิ่นเขาเหมือนกลิ่นกระเพรานะคะ ไม่รู้เขาเรียกชื่ออะไรนะ เพื่อนๆรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ ก้านเขาจะเป็นสีคล้ำๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่ากลิ่นเขาเหมือนเครื่องเทศกระเพราเลยค่ะ แล้วก็เหมือนเครื่องเทศด้วยนะคะ ต้นหอมผักชีกระเพราเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมผักติ้วกันต่อเลยค่ะ ใส่แล้วชิมดู เพราะว่าเดี๋ยวใส่เยอะเกินไปก็เปรี้ยวเนาะ พี่ว่าจะเอามะเขือเทศใส่ด้วยนะ ปกติต้มโคล้งเขาก็คงไม่ใส่กันเนาะ แต่ว่าเราใส่เพื่อความอร่อยเราชอบ ใครใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วอันนี้มันจะไม่ใช่สูตรต้มต้มโคล้งเนาะ น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ ปิ๊กจะผ่อนไฟลงแล้วปิ๊กจะปรุงนะคะ ปรุงเกลือลงไปเลยค่ะ ปิ๊กชอบใส่นะ ใส่เพื่อว่ามันมีรสชาติ ซีอิ๊วขาวค่ะ กะเอาเนาะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ ไม่รู้เขาจริงๆเขาใส่หรือเปล่าแต่ความชอบของเราเนาะ น้ำปลาค่ะ ค่ะ หอมที่เราย่างไว้นะคะ นี่นะคะ หอมกระเทียม ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกสดพริก มะเขือเทศค่ะ ก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เพราะว่าไม่ให้เขาเละนะคะ จะใส่หมดเลยค่ะ ให้เขาเปรี้ยวเปรี้ยว ต้นหอมค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ ใบกระเพราค่ะ ใส่ลงไปเลย เอาไว้แต่งหน้านิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาพริกใส่ลงไปเลยค่ะ พริกจะหักหักนิดหนึ่งนะ ให้เขามีรสชาติเผ็ด เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปลาซาบะย่างต้มโคล้งนะคะ ต้มโคล้งสูตรตามใจฉันค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำแกงกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ผักติ้วจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ชิมน้ำซุปกันค่ะ น้ำซุปอร่อยมากค่ะ หอมกลิ่นใบกระเพรากลิ่นใบสมุนไพร ชิมกระเทียมย่างก่อน กระเทียม อืม อร่อย อร่อยกว่าต้มสดๆนะคะ เขาหอมดีค่ะ
เพื่อนๆคะ ปลาซาบะเอามาย่างแล้วเอามาต้มแบบต้มโคล้งหรือว่าต้มตามที่เราชอบนะคะ
จะกินพริกด้วย กินพริกด้วยนะ
อร่อยมากค่ะ ราคาถูกแล้วก็อร่อยด้วยหอมมากค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ
นี่ค่ะ เนื้อเป็นชิ้นๆเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกความคิดเห็นและทุกการกดติดตามค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ